สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสมาชิกทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องหมอมุ้ยTarot คลิปนี้นะคะจะเป็นการอ่านไพ่ทายดวงรายสัปดาห์นะคะ ของชาวลัคนาราศีกันนะคะ ซึ่งจะสามารถฟังได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีควบคู่กันไปได้เลยเนาะนะคะ จะมีผลนะคะวันที่ แปดถึงสิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นการทายโดยกว้างไม่ได้เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดังนั้นอาจจะแม่นหรือไม่แม่นยำนะคะ ก็ขอให้ทุกๆท่านนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกท่านนะคะ น้อมรับพลังงานที่ดี พลังงานบวกกันออกไปให้มากที่สุดค่ะ ท่านใดที่เพิ่งเข้ามารับชมเป็นครั้งแรกนะคะ ฝากในเรื่องของการกดติดตามช่องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับหมอมุ้ยด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวหมอมุ้ยขออนุญาตนะคะ เลือกไพ่ให้กับชาวราศีกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าในสัปดาห์นี้นะคะ ดวงของคุณจะเป็นอย่างไร อ่านะเรามาดูกันค่ะ ใบแรกนะคะ อัศวินถ้วย หกเหรียญ เดอะฟูล สี่ดาบ เก้าไม้ หกถ้วย ราชินีจันทร์ อัศวินเหรียญ เดอะสตาร์ คิงถ้วย Emperor สี่ไม้ แล้วก็จะใช้ไพ่นะคะ จุดเทียนสองในการทำนายควบคู่กันไปได้ด้วยนะคะ อ่า เดี๋ยวขอดูกันนะคะ สัปดาห์นี้นะคะของชาวราศีกันโดยรวมเนี่ยจริงๆแล้วนะคะไม่ได้มีปัญหาอะไรที่แบบน่ากลัวน่ากังวลใจมากมายเท่าไหร่นักนะคะ ถือว่าเป็นสัปดาห์ของความที่แบบชิลชิลซะเป็นส่วนใหญ่เนาะเรียกง่ายๆว่าก่อนหน้านี้นะคะถ้าใครนะคะมีความไม่สบายอกไม่สบายใจอะไรอยู่นะคะ สัปดาห์นี้นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันจะค่อยๆดีขึ้น แต่ว่าสิ่งที่ต้องระมัดระวังนะคะ ที่ไพ่ขึ้นมาก็คือในเรื่องของสุขภาพเนาะเขาบอกว่าสุขภาพของคุณหรือ ในบ้านของคุณเนี่ยให้ระมัดระวังที่จะแบบมีคนเจ็บคนป่วยไม่สบายนะคะ คือเรียกง่ายๆว่าให้ระมัดระวังถ้าเพิ่งหายป่วยเนี่ยเขาบอกว่าให้ระมัดระวังไข้กลับหรือเป็นในลักษณะของสามวันดีสี่วันไข้นะคะที่ไพ่ขึ้นมาเนาะอาจจะเป็นการแก้เคล็ดโดยการเปิดหน้าต่างนะคะเปิดหน้าต่างเปิดรับแสงเปิดรับลมบ้างนะคะเพื่อหมุนเวียนพลังฮวงจุ้ยนะคะภายในบ้านของคุณเนี่ยให้มันคล่องมันโฟลว์มากขึ้นอ่าเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะการเงินของคุณช่วงนี้เนี่ยเขาบอกว่าถ้ามีการเขาเรียกว่าไปกู้ยืมเงินหรือคิดที่จะเปียร์แชร์หรือคิดที่จะถอนเงินอะไรบางสิ่งบางอย่างออกมาเนี่ยมีโอกาสทำได้นะคะมีโอกาสได้เงินนะคะจากการกู้ยืมหรือจากการเปียร์แชร์จากการขอหยิบยืมแต่ว่าอาจจะแบบไม่ได้เยอะแยะมากมายหรือคุณอาจจะเจอคนเนี่ยเข้ามาขอความช่วยเหลือเข้ามาขอหยิบยืมเงินในรอบสัปดาห์นี้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะไพ่ขึ้นมาว่าคนที่จะเข้ามาเนี่ยอาจจะเป็นคนลักษณะแบบคนเดิมๆนั่นแหละคนที่คุณเคยช่วยเหลือไปแล้วนะคะแล้วก็กลับมาช่วยเหลือกลับมาขอความช่วยเหลืออีกอาจจะทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยใจหงุดหงิดใจนะคะเบื่อหน่ายเซ็งแต่ก็หนีไม่ได้นะคะเออหนีไม่ได้ไปไม่พ้น แต่อีกในหนึ่งนะเขาบอกว่าถ้าคุณต้องการไปขอความช่วยเหลือจากใครเนี่ยช่วงนี้ก็อาจจะไม่ง่ายเท่าไหร่นะคะถ้าสมมติไปขอหยิบยืมเงินคนเนาะอาจจะยากนิดนึงอาจจะโดนเขาบ่นหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะจะเป็นในลักษณะแบบนี้ที่ไพ่ขึ้นมานะปัญหาของคุณนะคะถ้าใครยังไม่ได้จ่ายค่างวดรถหรืออะไรอย่างเงี้ยสัปดาห์นี้มันอาจจะมีการล่าช้าเกิดขึ้นบ้างหรือบางท่านบางรายอาจจะจ่ายไปกับค่าทะเบียนภาษีพรบรถก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะหลายๆคนจะเสียเงินเกี่ยวกับการเดินทางซะเป็นส่วนใหญ่นะคะที่ไพ่เข้ามาแต่ก็ยังไม่ใช่เกี่ยวกับการเดินทางไกลนะคะโดยเฉพาะเขาบอกช่วงนี้ถ้าใครคิดที่จะเดินทางไกลนะคะอาจจะเป็นในเรื่องของการวางแผนการเขาเรียกว่าอะไรอะการไปขอวีซ่าหรือการไปทำพาสปอร์ตอะไรแบบนี้ก่อนนะคะเป็นในเรื่องของการวางแผนแต่ถ้าจะได้ไปจริงๆเนี่ยไพ่ขึ้นมาว่าอาจจะยังไม่ชัดเจนเนาะอาจจะเป็นช่วงปลายปลายปีหรือต้นปีหน้าหรือเปล่านะคะ การทำงานช่วงนี้ของคุณเนี่ยถือว่าเป็นการทำงานด้วยความสุขนะคะคุณทำงานแบบชิลๆอย่างที่บอกนะคะหรือบางคนเนี่ยเลือกที่จะแบบไม่อยากที่จะไปวุ่นวายอะไรกับใครหรือเป็นสัปดาห์ของการที่ทำงานอยู่กับตัวเองทำงานอยู่คนเดียวหรือทำงานอยู่ในห้องเงียบๆนะคะเพราะว่าเบื่อในเรื่องของการที่จะต้องพบปะผู้คนมากมายหรือการที่คุณอยู่คนเดียวหรือทำงานอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมเนี่ยมันจะจะเป็นทำให้คุณเกิดไอเดียได้เป็นอย่างดีเออเนาะช่วงนี้นะคะเขาบอกว่าถ้าเป็นในเรื่องของโชคลาภเนี่ยคุณโชคลาภของคุณอาจจะมีเข้ามาบ้างไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่นะอาจจะเป็นการเมตตาอุปถัมภ์จาก ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะหรือถ้าคิดที่จะซื้อเสี่ยงโชคลาภนะคะไพ่ขึ้นมาว่าอาจจะมาจาก ซื้อเลขจากคนพิการอ่าพิการเกี่ยวกับขานะคะ แข้งขาไม่ค่อยดีเนี่ยเขาอาจจะนำโชคนำลาภมาให้กับตัวคุณเนาะหรือคุณอาจจะได้โชคลาภเกี่ยวกับการทำงานค่อนข้างที่จะโดดเด่นมากกว่าการเสี่ยงค่ะเนาะอืม เอ่อแล้วก็ในเรื่องของความรักกันบ้างนะคะสำหรับความรักของชาวราศีกันในรอบสัปดาห์นี้นะคะ มันจะมีอารมณ์แบบพ่อแง่แม่งอนเนาะจะมีอารมณ์หงุดหงิดง่ายนะคะหรือหรือรู้สึกว่าไม่ได้ดั่งใจในหลายๆเรื่องนะคะ โดยเฉพาะคนโสดนะคะในรอบสัปดาห์นี้นะคะไพ่ขึ้นมาว่า มันอาจจะเจอเหตุการณ์บางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณเนี่ย ตัดสินใจไม่ได้นะคะ หรือมันจะเจอเรื่องราวของความเจ็บปวด บางคนเจ็บปวดซ้ำซากนะคะ จนไม่รู้ว่าเฮ้ยตัวเองอะควรที่จะไปอยู่ตรงไหน ควรที่จะอยู่จุดไหนดี คุณกำลังตัดสินใจนะคะว่าจะอยู่หรือจะไปนะคะ แต่หลายๆคนเนี่ยก็เริ่มที่จะแบบ มีความเข้มแข็ง มีความแข็งแรงขึ้นบ้างแล้วนะคะ หลายๆคนเริ่มที่จะรู้ตัวว่าถ้าอยู่ต่อไปเนี่ยเราไม่ได้เป็นตัวเลือกแน่นอนนะคะ เราไม่ได้เป็นที่หนึ่งแน่นอน หลายๆคนก็เริ่มที่จะทำใจในเรื่องของการเฟดตัวออกมานะคะ อะไรที่มันหงุดหงิดอะไรที่มันไม่สบายใจนะคะ พยายามปลดปล่อยโดยการไปสูดพลังธรรมชาติหรือคุยหรือทำอะไรกับคนที่เราสบายใจนะคะ คนโสดยังไม่ค่อยอ่าแนะนำนะคะ ให้คบกับใครในรอบสัปดาห์นี้ เพราะว่าอาจจะเป็นเจอเรื่องฝังใจคล้ายๆกับเหตุการณ์เดิมๆอีกอ่าเนาะแต่สำหรับคนที่อยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ชัดเจนเนี่ยไพ่ขึ้นมาว่า มันก็จะยังได้อยู่กันไปต่อนะคะ ยังมีการพูดคุยนะคะ สัปดาห์นี้อาจจะเป็นสัปดาห์ของการนัดพบนัดเจอหน้ากันนะคะ นัดไป meeting นัดไปดินเนอร์หรือพากันไปเที่ยวแบบลับๆนะคะ ซึ่งเป็นอะไรที่คุณรู้สึกว่า happy มีความสุข หรือบางท่านบางรายเนี่ยเป็นความรักที่แบบไม่สามารถที่จะเปิดเผยได้ เพราะว่ากลัวว่าสังคมนะคะ หรือว่าสถานการณ์ที่คุณอยู่เนี่ยไม่สามารถรับได้ในสิ่งที่คุณเป็น บางคนเนี่ย กังวลนะเกี่ยวกับการอาจจะแบบชอบเพศเดียวกันรักเพศเดียวกันหรือแบบเป็นอ่าเขาเรียกว่าสถานะ แอล จี บี ที เนาะนะคะจะเป็นลักษณะแบบนี้ก็ได้แต่ความสัมพันธ์ของคุณก็ยังแฮปปี้ไปต่อแล้วก็ช่วงนี้ค่อนข้างที่จะตัวติดกันหรือนัดกันไปค้างตามสถานที่ต่างๆซึ่งเป็นสัปดาห์ของการมีความสุขแต่ยังไม่ได้เปิดเผยค่ะแต่สำหรับคนที่มีคู่นะคะใครที่โกรธงอนกันอยู่หรือมีการจับผิดกันได้เกี่ยวกับการใช้โทรศัพท์บางคนแอบแชทไลน์กับคนอื่นหรือคุยกับคนเก่าๆนะคะคนที่เคยมีปัญหามาก่อนหน้านี้แล้วนะคะก็ให้ เอ่อเขาเรียกว่าให้อภัยกันไพ่ขึ้นมาว่าการให้อภัยลองดูอีกสักครั้งนะคะจะทำให้เขาเนี่ยกลับมาคิดได้อืม ใครโกรธงอนกันอยู่บอกเลยว่ายังไม่ได้เลิกกันจริงจัง แต่หลายคู่ที่ผ่านมาเนี่ย เดี๋ยวรักๆเลิกๆเลิกกันไปแล้วก็กลับมากลับมาแล้วก็เลิกกันอีก จะเป็นลักษณะนะคะ วนเวียนวนลูปกันอยู่ในแบบนี้นะคะ มันเป็นสัปดาห์ของการที่ยังไม่ได้เลิกกันจริงจัง ความรักความห่วงใยสายใยของการคิดถึงกันเนี่ยยังคงมีอยู่นะคะ เวลาที่คุณเครียดๆหรือรู้สึกเหงาๆอะไรเงี้ยก็จะมีการติดต่อกันเข้าไปอีกนะ ได้ติดต่อกันเพิ่มเติมหรือ คือเรียกง่ายว่าเลิกกันไม่จริงอะนะ แต่ว่าปัญหาคาราคาซังปัญหาเรื้อรังเกี่ยวกับ การหึงการหวงก็จะยังคงมีอยู่นะคะ ช่วงนี้ก็เรียกง่ายว่าระมัดระวังที่แบบแฟนจะเช็คโทรศัพท์เยอะเหมือนกันนะ <laughs> อ่าอีกอย่างหนึ่งนะคะ เกี่ยวกับตำแหน่งบ้านหลายๆคนตอนนี้กำลังวางแผนเนาะในเรื่องของการจัดบ้านนะคะ เพื่อต้อนรับเทศกาลต้อนรับปีใหม่อะไรกันหรือเปล่า อาจจะมีการจัดแต่งต้นคริสต์มาสหรือตกแต่งสายรุ้งอะไรแบบนี้นะคะ ถือว่าเป็นจังหวะที่ดี หรือบางคนเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงนะคะ เอาบ้านตัวเองเนี่ยเป็นหน้าร้านเป็นร้านค้าหรือเป็นจุดที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ ทำมาหากินเพิ่มมากขึ้นจะทำให้เขาเรียกว่าให้มีเงินเข้าบ้านอะไรเงี้ย จะเป็นจุดที่ทำให้ตัวคุณเนี่ย มีมีเงินเข้านะคะ ตำแหน่งหน้าบ้านนะคะ ถ้าปรับเปลี่ยนได้หรือตำแหน่งหน้าบ้านตรงจุดกลางๆบ้านนะคะคุณตรงนั้นแหละเป็นจุดดึงดูดพลังฮวงจุ้ยของคุณในรอบสัปดาห์นี้จะตกจะแต่งอะไรก็ทำให้โดดเด่นณจุดๆนั้น เพราะว่าจะมีการสร้างเงินสร้างทองได้กับบ้านที่คุณอยู่อาศัยค่ะ ช่วงนี้เนาะเขาบอกว่าถ้าใครมีการเดินทางนะคะ พยายามนะคะใจเย็นๆใจร่มๆไม่ต้องไปคิดว่าเฮ้ยมันเครียดนะคะ มันยังไม่ถึงจุดหมายอะไรสักทีไพ่ขึ้นมาว่าช่วงนี้ให้แบบเดินทางแบบชิลๆเดินทางแบบเรื่อยๆถึงเมื่อไหร่ก็ถึงอย่าไปคาดหวังหรืออย่าไปเครียดเพราะว่าระหว่างทางเนี่ยเราอาจจะเจอเหตุการณ์ที่ไม่ค่อยโอเคหรือเจอคนขับรถกวนๆหน่อยนะคะ แต่ว่าช่วงนี้การเดินทางไปไหนแคล้วคลาดปลอดภัยไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ เพราะว่าเจ้าชะตาของคุณเนี่ยเป็นอัศวินถ้วยเนาะอย่างที่บอกเนาะค่อนข้างที่จะชิลๆทำตามบุคลิก ของคุณในรอบสัปดาห์นี้นะคะก็จะไม่ได้มีปัญหาอะไรเนาะการเดินทางของคุณแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะแต่สิ่งที่มันจะเป็นปัญหาเป็นกังวลสำหรับชาวราศีกันในรอบสัปดาห์นี้ก็คือนั่นแหละในเรื่องของการจ่ายไปเกี่ยวกับเรื่องรถและการเดินทางมันค่อนข้างที่จะเครียดๆอยู่เหมือนกันแต่ก็ขอให้ทุกท่านผ่านพ้นไปได้นะคะ อ่ามาดูกันในเรื่องของ วิธีการเสริมดวงเนาะวิธีการเสริมดวงของชาวราศีกันในรอบสัปดาห์นี้นะคะเขาบอกว่าขึ้นมาเป็นในเรื่องของการนั่งสมาธิค่อนข้างที่จะโดดเด่นและเด่นชัดมากนะคะนั่งสมาธิสงบจิตใจหรือถ้าเป็นสายมูเกี่ยวกับการไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เพศหญิงให้โชค พระแม่กวนอิมพระแม่อุมาพระแม่ลักษมีหรือ พระแม่ธรณีนะคะ จะให้โชคลาภกับคุณนะช่วงนี้ใครที่คิดที่จะเดินทางไปเที่ยวตามสถานที่ใกล้น้ำก็ดีสถานที่ที่เป็นธรรมชาติก็ดีนะคะ เดินทางปลอดภัยสบายใจถือว่าไปชาร์จแบตชาร์จพลังงานให้กับตัวเองเนาะ สีเสริมดวงนะคะของชาวราศีกันสีแดงโดดเด่นที่สุดนะคะรองลงมาก็จะเป็นสีเหลืองและสีดำให้โชคนะคะ ถ้าเป็นตัวเลขเสริมดวงของชาวลัคนาราศีกันในรอบสัปดาห์นี้นะคะ ตัวเลขนะคะจะเป็น หนึ่ง สี่ หนึ่ง สี่ เจ็ด สอง หนึ่ง สี่ เจ็ด สอง หก นะ หนึ่ง สี่ เจ็ด สอง หก นะคะ มีโอกาสที่จะให้โชคลาภกับชาวราศีกันค่ะ สุขภาพอ่ามาถึงเรื่องสุขภาพของชาวราศีกันกันบ้างนะคะ สุขภาพก็อย่างที่บอกเนาะ ถ้าใครเพิ่งหายเจ็บป่วยก็ให้เรามาระวังที่จะเอ้ยมีอาการป่วยหรือไข้กลับนะคะ อาจจะมาจากสภาพอากาศเนาะ แล้วก็ในเรื่องของอาจจะมีการเสียวฟันเกิดขึ้น หรืออาจจะมีการไปอุดฟัน ไปถอนฟัน ไปพบหมอฟันเออในลักษณะแบบนี้ อีกอย่างหนึ่งให้ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องปวดท้องอืมจะมีอาการปวดท้องโรคกระเพาะปวดท้องน้อยนะคะ เข้ามาความเครียดปวดหลังเออช่วงนี้เราก็ให้ระมัดระวังที่จะมีของมีคมบาดแต่บางคนเนี่ยเป็นผื่นแพ้ที่มาจากเลือดนะคะ เลือดไม่ค่อยดีอาจจะทำให้แบบว่างูสวัดก็ได้หรือว่าเส้นเอ็นอักเสบหรือผื่นแพ้ผื่นคันโดยที่ไม่มีต้นสายปลายเหตุนะคะ แต่ว่ารักษาภายใน หนึ่งถึงไม่เกิน สิบสี่ วันอาการก็จะดีขึ้นนะคะ อาจจะมาจากมาว่ามาจากสภาพอากาศหรือฝุ่นควันที่คุณไปอยู่ในณสถานที่ที่แปลกๆ หรืออาจจะมีการที่แบบว่าเฮ้ยแพ้เกี่ยวกับครีมหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ได้ด้วยเช่นกันค่ะนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับชาวราศีกันขอบคุณทุกท่านที่ฟังจนจบคลิปเนาะแล้วพบกันใหม่นะคะ คลิปหน้าคลิปนี้หมอมุ้ยขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ